เท่ากับ เครื่องหมายสงสัย
เครื่องหมายสงสัย
เออ A
A
B
B
อันนี้สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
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 สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ้าว หนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
10
10
11 12 13 14 15
16 17 18 2
19
19
9
20
A B C D
E ไม่ต้องลอง ไม่ต้องลอง A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
หยุดพอก่อน
L
L
นี่
M
M
M
N
N
O
O O
P
P
Q
Q
R
R R
S
S
T
T
U V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
0
0
1
1
2
2
3 4 5.